วันนี้ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือมีอาการเข้าข่าย อาการ ของโควิด สิบเก้า คือมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูก ต้องทำอย่างไร นะครับ อันดับแรกให้ไปดำเนินการหาชุด Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค นะครับ มาตรวจโดยด่วนนะครับ สามารถซื้อได้ตาม ร้านขายยาทั่วไปนะครับแล้วก็ศึกษาวิธีการตรวจ แล้วก็รีบดำเนินการตรวจโดยด่วนนะครับ ถ้าขึ้น ตัว C นะครับ ถือว่า คุณรอดนะครับ แต่ถ้าขึ้นตัว T และตัว C นะครับ ถือว่าคุณมีความเสี่ยงสูง นะครับที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ให้เก็บ ชุด ตรวจตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ให้ติดต่อสถานพยาบาลที่ดีที่สุดที่คุณมีนะครับถ้าใครมีประกันโควิดให้ติดต่อประกันโควิดนะครับ ถ้าใครมีประกันสังคมให้ติดต่อโรงพยาบาลประกันสังคม หรือถ้าไม่มี ให้ติดต่อ สถานพยาบาลในเขตพื้นที่ที่คุณพักอาศัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ นะครับหรือ โรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ แล้วก็ให้แจ้ง ผู้นำชุมชนในพื้นที่ที่คุณพักอาศัย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมนะครับ แล้วก็ให้คุณ เดินทาง นะครับ ไป สถานพยาบาลตามที่คุณมีสิทธิ์รักษาพยาบาลนะครับเพื่อ ขอแสดงตนตรวจคัดกรอง นะครับ ด้วย การคัดกรองแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ตรวจโดยผลแลบ นะครับ การตรวจก็จะใช้ เวลา นะครับ หนึ่งถึงสาม วันจะรู้ผลนะครับ ในขณะที่รอนะครับให้คุณไปหา ฟ้าทลายโจร นะครับ มาทานเลยนะครับ ก็ในส่วนของฟ้าทลายโจรนะครับ ก็จะมีการระบุเรื่องของ เอนโดโฟไลน์นะครับ ว่าหนึ่งแคปซูล มีเอนโดโฟไลน์ กี่มิลลิกรัมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสิบมิลลิกรัมนะครับ ให้ดำเนินการทาน นะครับ ห้าเม็ด หลังอาหารสามมื้อแล้วก็ก่อนนอน นะครับ ทานไปเลยนะครับ แล้วเมื่อผลออก ว่า คุณติดเชื้อโควิดนะครับ ทาง สถานพยาบาลที่คุณไปตรวจเชื้อก็จะนัดคุณไป เอ็กซเรย์ปอดนะครับ ไปเอ็กซเรย์ปอด ถ้า เอ็กซเรย์ปอดแล้ว เขาก็จะ นำคุณเข้าสู่กระบวนการการรักษานะครับ ตามสถานพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์นะครับ หรืออาจจะให้ เข้าศูนย์พักคอยนะครับก็คือการกักตัว สิบสี่วันนะครับ ถ้าเชื้อไม่ลงปอดถือว่าคุณรอดนะครับ ถ้าเชื้อลงปอด ทาง สถานพยาบาลนะครับ ก็จะให้เป็น ยา ฟาวิพิลาเวียนะครับ เพื่อรักษาต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับสำหรับ ใครที่ติดเชื้อนะครับขอบคุณครับ